ผมเป็นคนบ้านฝั่งธนครับ
อยู่เพชรเกษมสามสาม
ค่ะบ้านอยู่แถวเออราชพฤกษ์ตรงไปเนี่ยค่ะ
บ้านอยู่บางหว้าค่ะ
ขึ้นรถเมล์มาหรือแท็กซี่ก็ต้องใช้เสียเวลาค่ะ
มันก็ลำบากในการที่จะเดินทางแล้วก็เสียค่ารถเยอะด้วยครับ
แค่จากบ้านไปที่ทำงานเนี่ยประมาณกับชั่วโมงครึ่งกับสองชั่วโมงครับ
ตอนนี้มีรถไฟฟ้ารู้สึกว่าดีใจและสะดวกขึ้น
ไปหาลูกค้าอะไรง่ายขึ้นฮะ
เวลาจะไปไหนมาไหนมันก็รู้สึกดีที่จะแบบเดินทางครับ
รถไฟฟ้าเยี่ยมจริงครับ
นี่คือรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายตากสินเพชรเกษม ยกระดับชีวิตในการเดินทาง เติมเต็มระบบรางสู่ย่านฝั่งธนบุรีได้อย่างสมบูรณ์ เชื่อมโยงโครงข่ายรถไฟฟ้าสู่ใจกลางฝั่งธนบุรีอย่างแท้จริง วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาได้เปิดให้บริการโดยไม่เก็บค่าโดยสารในสองสถานีแรก คือสถานีโพนิมิตรและสถานีตลาดพลู สร้างความสะดวกสบายให้ประชาชน และในวันที่ ห้า ธันวาคมปีนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมพรรษาครบ แปดสิบหก พรรษา กรุงเทพมหานครขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเฉลิมพระเกียรติด้วยการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีลม ตากสิน เพชรเกษม ครบทั้ง สี่ สถานี รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายตากสินเพชรเกษมได้เชื่อมต่อจากสถานีวงเวียนใหญ่ ตามแนวถนนราชพฤกษ์ มาจนถึงจุดตัดกับถนนเพชรเกษม ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง เจ็ดพันห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท รวมระยะทาง ห้าจุดสาม กิโลเมตร มี สี่ สถานี ประกอบด้วย สถานีโพนิมิตร เอส เก้า ตั้งอยู่บริเวณถนนราชพฤกษ์ ใกล้กับวัดโพนิมิตรสถิตมหาสีมาราม เขตธนบุรี สถานีตลาดพลู เอส สิบ ตั้งอยู่บริเวณใกล้จุดตัดถนนราชพฤกษ์กับถนนรัชดาภิเษก เขตธนบุรี สถานีวุฒากาศ เอส สิบเอ็ด ตั้งอยู่บริเวณใกล้จุดตัดถนนราชพฤกษ์กับถนนวุฒากาศ เขตธนบุรี สถานีบางหว่า เอส สิบสอง ตั้งอยู่ใกล้จุดตัดถนนราชพฤกษ์กับถนนเพชรเกษม เขตภาษีเจริญ ทุกสถานีครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ได้จัดเตรียมไว้ อาทิ บันไดเลื่อนและลิฟต์ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ตามหลัก Universal Design เชื่อมการเดินทางให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้วยการจัดให้มีทางเดินลอยฟ้า หรือสกายวอล์กที่บริเวณสถานีตลาดพลู เอส สิบ เชื่อมระหว่างสถานีกับถนนรัชดาภิเษก และสถานีราชพฤกษ์ บี สิบสอง ของรถโดยสารด่วนพิเศษ บี อาร์ ที และที่สถานีบางหว้า เอส สิบสอง จะสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เอ็ม อาร์ ที และเรือโดยสารคลองภาษีเจริญ เพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อ ช่วยให้ผู้ใช้บริการมีความสะดวกในการเข้าออกสถานี และสามารถเปลี่ยนระบบการเดินทาง ตลอดระยะเวลาก่อสร้างที่ผ่านมา กรุงเทพมหานครได้ใส่ใจต่อผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมและประชาชนในบริเวณใกล้เคียง ทางโครงการก็ได้จัดเตรียมแผนป้องกันและลดผลกระทบในด้านต่างๆ ทั้งคุณภาพอากาศ ด้านเสียง ด้านความสั่นสะเทือน ด้านคมนาคมและขนส่งอย่างครบถ้วน และเมื่อเปิดให้บริการครบทั้ง สี่ สถานี คาดว่าจะมีปริมาณผู้โดยสารมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน คนต่อวัน ช่วยลดเวลาการเดินทางในการเข้าสู่ใจกลางเมือง จากสถานีบางหว้าไปสถานีโพนิมิตรใช้เวลา สิบ นาที และเดินทางจากสถานีโพนิมิตรไปสถานีสยามใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที ถือเป็นการยกระดับการเดินทาง สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้พี่น้องฝั่งธนได้อย่างแท้จริง รถไฟฟ้าสายนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นของกรุงเทพมหานคร ในการแก้ไขปัญหาจราจรย่านธนบุรี เชื่อมการเดินทาง สร้างความสะดวกสบาย ไปพร้อมกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนคนกรุงเทพทุกคนอย่างแท้จริง